จังหวัดสุโขทัยนะครับไปดูกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับ ที่ศาลาอเนกประสงค์ศาลากลางจังหวัดสุโขทัยนายนพฤทธิ์สิริโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันนวมินทรมหาราช โดยพระเทพวชิระเมธีเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรวิหาร เจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยส่วนราชการข้าราชการ สมาชิกเหล่ากาชาดจิตอาสาประชาชนและผู้มีเกียรติร่วมในพิธีครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัยพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการถวายเครื่องไทยธรรมทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยทอดพระไตรจำนวน10ไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์อนุโมทนาถวายอดิเรกผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยกรวดน้ำจากนั้นวางพวงมาลาถวายราชสักการะกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมนำผู้ร่วมพิธียืนสงบนิ่งเป็นเวลา 90 วินาทีแล้วกราบพระรัตนตรัยถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยพร้อมผู้ร่วมพิธีเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นภาพกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยนั่นเองครับ
มาดูข่าวสารในส่วนของทางพื้นที่จังหวัดพิจิตรกันบ้างค่ะที่อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรจัดงานบางมูลนากรวมใจเทิดไท้ราชวงศ์จักรี 124 ปีพระปิยมหาราชเสด็จประพาสบางมูลนากค่ะ ที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หน้าที่ว่าการอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรนางสาวธนิยาในพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีเปิดและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ในงานบางมูลนากรวมใจเทิดไท้ราชวงศ์จักรี 124 ปีพระปิยมหาราชเสด็จประพาสบางมูลนาก
การจัดงานดังกล่าวครับเพื่อย้อนรำลึกถึงเรื่องราวในประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นในจังหวัดพิจิตรเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2444 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสมณฑลฝ่ายเหนือทางชลมารค และทรงประทับแรมริมแม่น้ำน่าน ซึ่งในปัจจุบันคืออำเภอบางบุญนาค นอกจากนี้ครับทรงเสด็จเยี่ยมราษฎรไปตามลำคลองบุษบง ในอดีตเป็นที่ตั้งของเมืองภูมิ ซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่ของอำเภอบางบุญนาค ภายในงานประชาชนชาวบางบุญนาค ร่วมแต่งกายสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อสัมผัสบรรยากาศความเป็นไทยส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี พิธีถวายเครื่องราชสักการะรัชกาลที่ 5 ชมนิทรรศการภาพเก่าเล่าอดีตช็อปตลาดย้อนยุค และการแสดงจากชาวอำเภอบางบุญนาคครับ